ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับคุณพี่แอร์สวและ channel
แอร์สว
คือชีวิตลำบากแหละทุกคน เออเกิดมาเป็นสายกินเนาะ แล้วก็ดันแบบเป็นสายแฟร์ด้วย <laughs> คือตัวคุณพี่เนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเห็นเราตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าคุณพี่เป็นคนที่กินเก่งมาก
กินเก่งมาก
เก่งมาก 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 แล้วก็เป็นคนที่ชอบกินบุฟเฟ่ต์มากๆ
เพื่อนๆรอบๆตัวในวงเพื่อนสนิทเนี่ยก็คือจะรู้เลยนะว่าเรากินเก่งมากแล้วเราก็เป็นแบบสายกินอ่ะเป็นคนที่ชวนเพื่อนกินตลอดเรียกว่าในโทรศัพท์เนี่ยจะมีไลน์แบบไลน์กรุ๊ปอะไลน์กรุ๊ปสายกินอะ <laughs> ไว้ไว้ชวนกันไปกินบุฟเฟ่โดยเฉพาะอะไรอย่างนี้เลย
เวลาไปกินบุฟเฟ่ต์แต่ละครั้งเนี่ยนะทุกคนบอกเลยว่าคุณพี่ก็จะไม่ได้แบบเฮ้ยไปนั่งสวยๆแมวดมจิ้มคำสองคำพอรู้รสแล้ววาง no จ้า ใครที่ไปกินบุฟเฟ่ต์กับคุณพี่เนี่ยก็คือ happy มากเลยนะเพราะว่าเราจะไม่เคยปล่อยให้เพื่อนต้องนั่งกินอย่างเดียวดายเรียกว่าเพื่อนไม่หยุดเราไม่หยุดเอางี้หรือบางทีเพื่อนหยุดแล้วเราก็ยังไม่หยุด อันนี้คือพูดไปก็แกล้งตัวเองถูกไหมพอเลิกเล่า
เออก็คือจะบอกว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะต้องไปกินบุฟเฟ่ต์อย่างน้อยนะอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ส่วนอาทิตย์นี้ก็คือมีนัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสองวัน ก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้เนี่ยคุณพี่ก็จะไปกิน Copper
แล้วก็กลับมาที่หัวข้อ review ของเราความลำบากเนี่ยก็คือนอกจากเราจะเป็นสายกินเราจะกินดุแล้วเนี่ยเราก็ดันเป็นสายแฟร์ด้วยไงทุกคนนึกออกไหมคือเราจะไม่มีทางแบบเฮ้ยวันนี้ฉันจะไปกินแล้วฉันรู้วันนี้ฉันจะต้องกินหนักฉันจะต้องแบบร่างขยายฉันจะอึดอัดเพราะฉะนั้นฉันจะแต่งตัวด้วยแบบเสื้อยืดตัวโคร่งๆกับกางเกงขาก๊วยเพื่อความสบายแบบนี้ โนจ้ะสิ่งนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นกับสายแฟร์อย่างอีฉันเด็ดขาดใครเป็นสายแฟร์เหมือนกันก็จะเข้าใจนะทุกคนว่าเราไม่ได้ดัดจริตแต่นี่มันคือแบบมันคือ inner ของสายแฟร์เราไม่สามารถทรยศตัวเองด้วยการแบบเฮ้ยใส่เสื้อยืดตัวโคร่งกับกางเกงขาก๊วยออกนอกบ้านไปนั่งทานข้าวในที่สาธารณะได้และความยากก็อยู่ตรงที่เออเราจะออกไปเรารู้แหละวันนี้เราต้องกินเยอะเดี๋ยวเราจะต้องร่างขยายแต่ว่าถ้าเราใส่แบบเอ้ยเดรสเข้ารูปเห็นรูปร่างสวยงามแน่นอนค่ะตอนออกจากบ้านมันยังสวยและเออสภาพเรายังดีแต่ว่าหลังจากที่เราทานอาหารเข้าไปนะคะ
Starter ซุป main course main ที่หนึ่ง main ที่สอง main ที่สามขนมหวานไอติมผลไม้ชานมไข่มุกชากาแฟโน่นนั่นนี่
สภาพอีฉันก็จะกลายเป็น <laughs> แบบนี้ค่ะเหมือนกับงูหลามที่กลืนหนูเข้าไปอ่ะซึ่งไอชุดแบบสวยๆรัดรูปอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ไงทุกคนมันไม่รอดเพราะฉะนั้นวันไหนที่เราจะไปทานบุฟเฟ่ต์เนี่ยเราจะต้องมีการ plan การแต่งกายไปอย่างดีเลยนะเพราะถ้าเราใส่ชุดที่มันรัดที่มันอึดอัดมากเนี่ยคือนอกจากมันจะใส่ไม่สบายมันจะอึดอัดทานไม่สะดวกแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะคะมันก็มันก็ดูทุเรศด้วยแบบเฮ้ยเดินออกจากร้านแล้วแบบ ไปขึ้นขาอย่างเต็มข้อเถอะสภาพขนาดนี้ และในคลิปนี้ก็จะเป็นชุดใส่ไปกินบุฟเฟ่ตามสไตล์ของสายแฟร์นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นชุดที่มีความสวยด้วยนะ แฟชั่นคือเราก็ทิ้งไม่ได้ และก็มีความสบายด้วย ก็เป็นชุดที่ช่วยพรางหุ่นด้วยอะไรด้วยนะคะ สภาพตอนที่เราทานเสร็จแล้วออกจากร้านเนี่ย ก็จะได้ไม่ดูน่าเกลียดจนเกินไป วันนี้หยิบมาให้ดูทั้งหมด สิบ ชุดเลยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ชุดที่หนึ่งกันเลยค่ะ
ชุดแรกเป็นเดรสจากแบรนด์ JASPAL นะคะ จะเป็นทรงเดรสเชิ้ต จะเป็นทรงปล่อยๆนะ ชุดนี้ผ้านุ่มลื่นใส่สบาย คุณพี่ชอบมากๆเลยเวลาใส่แล้วเนี่ย ดูผอมกว่าความเป็นจริงขึ้นมานิดนึง ชุดที่สองนี้จากแบรนด์ LYN AROUND นะคะ เป็นชุดที่ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งกิ้งก่องแก้วมากๆเลย น่ารักมากๆ และที่สำคัญทุกคนดูมันพรางหุ่นมากๆเลยจ้า ทรงแบบนี้นี่เอาจริงใส่เป็นชุดคลุมท้องได้เลยนะเนี่ย ท้องเก้าเดือนยังดูไม่ออกเลย ชุดนี้ก็จากแบรนด์ LYN AROUND อีกเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นลายดอกป๊อปปี้สีแดงนะ ก็จะมีความมุ้งมิ้งเบาๆ ดูว่าเออมันก็ไม่ได้หลวมมากแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ามันพรางหุ่นได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ ชุดสีม่วงชุดนี้ก็จากแบรนด์ LYN AROUND อีกเช่นกันนะคะ สีม่วงหวานแหววมีความเป็นผู้หญิงมากๆ เหมือนวิ่งเล่นอยู่กลางทุ่งดอกลาเวนเดอร์ เห็นว่ากระโปรงเป็นกระโปรงพลีทแบบนี้เนี่ยอย่าคิดว่ามันไม่พรางหุ่นนะจ๊ะ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันช่วยพรางหุ่นได้ดีมากๆเลย ชุดนี้จากแบรนด์ JASPAL นะคะ ชุดนี้ก็มีความเซ็กซี่เบาๆนะ จะช่วยดึงดูดสายตาจากพุงน้อยๆของเราไปที่ช่วงบนที่เราเปิดโชว์ ชุดนี้เนี่ยมันเก๋มากๆเลยนะ คุณพี่ชอบใส่มากๆ ไม่ใช่แค่ไปกินบุฟเฟ่ต์นะ มันใส่ได้หลายๆโอกาสมากๆเลย ชุดนี้จากแบรนด์ New Look นะคะ จะเห็นว่าช่วงบนเนี่ยจะเป็นลายฉลุนะ จะมีความเซ็กซี่เบาๆ โชว์เนื้อหนังให้เห็นพอวับวับแวมแวม แต่ว่าทุกคนดูซิว่าจริงๆแล้วช่วงล่างเนี่ยมันหลวมมากๆเลย ชุดนี้ก็เป็นชุดโปรดที่คุณพี่ชอบใส่ไปกินบุฟเฟ่ต์เลยล่ะค่ะ ชุดนี้ก็จากแบรนด์ LYN AROUND อีกเช่นกันนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเปิดไหล่นะ จะมีความเซ็กซี่เบาๆ แต่ก็มีความน่ารักกุ๊กกิ๊กขี้เล่นนะ โบอันเบลเลอร์ แล้วก็แขนยาว ตกลงจะเรียบร้อยหรือจะเซ็กซี่ก็งงๆนิดนึง แต่ว่าความดีงามคือเขาช่วยเก็บพุงได้ดีมากๆเลย แล้วเนื้อผ้าเนี่ยก็มีความหนานิดนึงนะ เพราะฉะนั้นกินเข้าไปเนี่ยดูไม่ออกเลยจ้าว่าเรามีพุงอยู่ เสื้อตัวนี้จากแบรนด์ MISTY MYNX นะคะ ก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะ เหมาะกับจะใส่ไปปาร์ตี้มากๆ แต่ด้วยวัยนี้แล้วเราก็ไม่ไปปาร์ตี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเก็บพุงปิดพุงได้ดีขนาดนี้ ก็ขอเอามาใส่ไว้กินบุฟเฟ่ดีกว่าค่ะ เห็นไหมล่ะ มีความเซ็กซี่แล้วก็เก๋เบาๆนะ เวลาเดินเนี่ยมันจะพริ้วๆนิดนึง ตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ก็จากแบรนด์ JASPAL นะคะ ก็จะเป็นเสื้อที่มีผูกโบที่คอนะ ก็จะได้ลุคเป็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงนะ ดูเรียบร้อยเรียบร้อย แต่ว่าก็จะมีลูกเล่นมีกิมมิคไม่ดูเรียบจนเกินไป และที่สำคัญเสื้อยาวๆแบบนี้เนี่ยมันช่วยพรางหุ่นได้ดีมากๆเลย เนี่ยพุงป่องออกมามากแค่ไหนคนก็ดูไม่ออกนะจ๊ะ ตัวนี้ก็ใส่ไปกินบุฟเฟ่มาแล้ว สองสาม ครั้งค่ะ
ก็หมดแล้วนะคะทั้ง สิบ ชุด ใครชอบชุดไหนชอบสไตล์ไหน ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจสายแฟร์แล้วก็สายกินทุกคน หรือว่าคนที่เป็นทั้งสายแฟร์และก็สายกินเหมือนกับคุณพี่ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทิ้งคอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่แอร์สวด้วยนะคะ วันนี้คุณพี่แอร์สวต้องขอลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย